เรื่องเล่าเท่าที่รู้ เล่าเรื่องโดย ศราวุธ ชัยดี สวัสดีครับ นี่คือเรื่องเล่าเท่าที่รู้คุณอยู่กับผม ศราวุธ ชัยดี ใน EP นี้ครับเป็น EP ที่ 22 ผมตั้งชื่อว่าอย่าให้ระดับการศึกษาทำลายความฝัน ณ ปัจจุบันเนี่ยครับต้องยอมรับว่ายังมีหลายอาชีพครับที่จำเป็นจะต้องอาศัยวุฒิการศึกษา ซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำหรับผู้ที่อยากประกอบอาชีพ หรือว่าอยากมีตำแหน่งนั้นๆ แต่วุฒิการศึกษาไม่เอื้ออำนวย ครั้นจะไปเริ่มเรียนก็อาจจะสายเกินไป ด้วยข้อจำกัดของอายุ เพราะว่าบางสาขาอาชีพ นอกจากจะมีการกำหนดคุณสมบัติทางการศึกษาแล้ว ก็จะมีข้อจำกัดของอายุแรกเข้าด้วยนะครับ อย่างเช่น รับสมัครที่อายุไม่เกิน 30 ปี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้คนที่อายุเกินหรือว่าอายุกำลังจะใกล้ถึงตัวเลขที่เขากำหนดเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีวุฒิสำหรับงานนั้น ถ้าจะไปเรียนให้ได้วุฒิกว่าจะจบ อายุก็เกินที่เขากำหนดพอดี อย่างนี้ก็คงจะต้องหมดสิทธิ์ในงานนั้นไปนะครับ ผมขอเรียกสถานการณ์นี้ว่าค้นเจอความฝันเมื่อสาย ก็น่าเสียดายเนาะ แต่ว่าถ้ารู้ตัวเร็วกว่านี้หน่อยก็อาจจะไม่พลาดฝันนี้ครับ สถานการณ์แบบนี้ครับ น่าจะเป็นกรณีเดียวที่ผู้มีวุฒิการศึกษาไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ สามารถที่จะพูดได้เต็มปาก และด้วยความชอบธรรมว่าที่เขาไม่สามารถทำตามฝันได้เพราะวุฒิการศึกษา และกรณีที่พอจะอ้างเรื่องวุฒิการศึกษาได้อีกสักนิดนะครับ ก็คือคนที่มีฝันแล้วอยากเรียนให้ตรงกับฝัน แต่ขาดโอกาสทางการศึกษา อาจจะด้วยเรื่องของทุนทรัพย์ ถูกกีดกันทางการศึกษาจากคนรอบตัว แต่ผมใช้คำว่าพอที่จะอ้าง ไม่ได้ใช้คำว่าอ้างได้เต็มปากเหมือนกรณีแรกนะครับ ที่ใช้คำแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าเขายังมีโอกาสอยู่ครับ โดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันเนี่ยครับ การเข้าถึงการศึกษา ก็ไม่ได้ยากเหมือนเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ ถ้าคนคนนั้นเขารักในสิ่งที่ฝันจริงๆ เขาจะหาวิธีเองแหละครับ หาวิธีที่จะเข้าถึงการศึกษาจนได้ แต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาอาจจะเหนื่อยกว่าคนทั่วไปหน่อย และพอดแคสต์ในตอนนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝัน แต่ฝันนั้นยังห่างไกล ขอให้คุณเอาจริงกับมัน ลุยจริง ถ้าเคยมีคนทำได้ คุณก็ต้องทำได้ หรือถ้ายังไม่มีใครเคยทำได้ คุณอาจจะเป็นคนแรก ด้วยการเริ่มต้นจากจุดที่ อาจจะเรียกว่าติดลบเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลุยจริงเอาจริง ก็มีโอกาสที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงได้ครับ หรือถ้าสุดท้ายปรากฏว่า ไปไม่ถึงฝันจริงๆ ก็ขอให้มันเป็นการไปไม่ถึง เพราะสิ่งที่เกินความควบคุมเท่านั้น ตราบใดที่สถานการณ์นั้น ไม่ได้เกินการควบคุมของมนุษย์อย่างเรา เราอย่าไปยอมแพ้ครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะไปถึงความฝันได้ครับ นี่ครับคือสถานการณ์ที่ อาจจะพออ้างเรื่องวุฒิการศึกษาได้บ้างครับ เพราะกว่าจะไปถึงฝันเนี่ย ต้องเหนื่อยกว่าคนที่มีเงินเรียนอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรครับ ส่วนที่นอกเหนือจากนี้ แล้วอ้างวุฒิการศึกษาเนี่ยก็จะมักเป็นคนที่ มีความฝัน แต่ไม่ได้จริงจังกับฝันครับ อย่างเช่น อยากเรียนให้ตรงกับสิ่งที่ใฝ่ฝันที่จะก้าวไปให้ถึง แต่อ้างว่าวิชาที่เรียนมีแต่วิชายากๆ มีแต่วิชาน่าเบื่อ หรืออ้างว่าเรียนไม่เก่งหัวไม่ไป ถ้าคนที่มีใจรักและตั้งใจที่จะมุ่งชีวิต ไปสู่สาขาอาชีพใดๆ การเรียนเพื่อก้าวไปสู่สาขาอาชีพนั้นๆ มันจะไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่อของคนคนนั้นเลยครับ ยิ่งเป็นการเรียนในระดับมหาวิทยาลัย ที่วิชาเรียนส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับสายอาชีพนั้นๆ ก็ยิ่งทำให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน เพราะว่าถ้าสิ่งที่เรียนนั้นมันตรงกับความฝันจริงๆ มันก็จะมีแต่สิ่งที่อยากรู้อยากเห็นเกิดขึ้นครับ บางทีคนที่เขามุ่งไปทางนั้นจริงๆนะครับ เขาเรียนในห้องเรียน อาจจะไม่พอสำหรับความอยากรู้อยากเห็นของเขาครับ เขาก็จะมีการเสาะแสวงหาความรู้นอกห้องเรียน เพื่อตอบสนองสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นอยากเก่งอยากเชี่ยวชาญ ถ้าใครรู้สึกเบื่อหน่ายกับการแสวงหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่บอกว่าเป็นความฝันที่อยากไปให้ถึง ก็ลองทบทวนและถามตัวเองดูนะครับว่า มันคือความฝันที่อยากไปให้ถึง หรือแค่ฝันเล่นๆกันแน่ นอกจากนี้ครับ การอ้างเรื่องวุฒิการศึกษาต่ำวุฒิไม่ถึง หรือไม่มีวุฒิแล้ว ก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่อ้างวุฒิการศึกษาเหมือนกัน แต่อ้างคนละแบบครับ นั่นคือคนที่บอกว่า มีความฝัน แต่ที่ไม่มีโอกาสได้ทำตามฝัน เพราะว่าเรียนจบสูงเกินไป ถ้าไปทำงานแบบที่บอกว่าเป็นความฝันนั้น ก็อายคน กลัวคนว่าให้ กลัวคนตำหนิ ว่าเรียนมาตั้งสูงทำไมมาทำอาชีพแบบนี้ ถ้ายังมีความรู้สึกอายหรือว่ามีความคิด ดูถูกสิ่งที่ตัวเองบอกว่าเป็นความฝัน ก็เช่นกันครับ ลองทบทวนดูว่ามันคือความฝันที่อยากไปให้ถึง หรือแค่ฝันเล่นๆกันแน่ ดังนั้นครับ ทุกความใฝ่ฝันที่ค้นพบ ในวันที่ยังมีเวลาพอที่จะศึกษาหาความรู้อยู่ ถ้าอยากไปให้ถึงจริงๆ เราต้องพยายามตัดข้ออ้างเรื่องการศึกษาออกไปให้ได้นะครับ ถ้ารู้ว่าการศึกษายังไม่ถึง เราก็ทำมันให้ถึง ในอนาคตจะได้ไม่ต้องไปอ้างว่าที่ไม่ได้ทำเพราะว่าวุฒิไม่ถึง และสำหรับคนที่จบการศึกษาสูงๆ ก็อย่าให้การศึกษาสูงนั้น เป็นฉากปิดกั้นความฝันที่แท้จริงของคุณครับ นอกจากนี้ครับยังมีอาชีพหรือว่างานอีกจำนวนมากครับ ที่สามารถก้าวไปถึงได้ โดยไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษา อย่าแค่ฝันครับ แต่จงลงมือทำ และอย่าให้การศึกษามาเป็นข้ออ้างที่จะปิดกั้นความสำเร็จของคุณ ขอบคุณที่ฟังเรื่องเล่าเท่าที่รู้ สวัสดีครับ